สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสุ่มกิจกรรมเท่ฉ่ำรับลมหนาวนะครับ ผมจะมาซื้อชุดเซตหายนะสีขาวนะครับ สุ่มเลยครับ ผมจะได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ลด 80% นะครับ ผมก็จะเอาเป็น request ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีของที่อยากได้นะครับ อุ้ยยังไม่มีเลยที่ของที่อยากได้โอ้ชุดนี้น่าสนใจนะ นี่นะครับชุดที่ผมอยากได้ ตอนนี้เดี๋ยวผมไปสุ่มก่อน ตอนนี้ยังไม่มีของ request ไปก่อน ยังไม่เจอนะครับ นี่นะครับ request เจอแล้วนะครับ แต่ผมจะซื้อเป็นอย่างอื่นก่อนครับ ผมจะเอาให้มันได้ 9% นะครับ 9 เพชรนั่นแหละ พูดผิด ลด 75 หนักเลย เอาเป็น ผมไม่อยาก request ต่อ เดี๋ยวมันไม่เจอ เอาเป็นอันไหนดี ถูกสุดน่าจะเป็นผ้าปิดปากนะครับ เอาเป็นผ้าปิดปากละกัน ต่อไปจะได้ลดเท่าไหร่ 9 เพชรเถอะ โอ้ 75 ไม่พอเลย วิคิดต่อดีกว่า request ผมตัดมาตรงนี้ ผมลืมอัดไว้นะครับ แต่ผมก็ได้ที่ชุดนี้ที่ 9 เพชรนะครับ หมดไปประมาณ 200 เพชรนะครับ นี่ผมลืม ผมไม่ได้อัด ขอโทษด้วยครับ